ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม TONZATH Kung นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับเกม DragonBall Legends กันนะครับ ก็เราจะมาอยู่กับการสุ่มอีกแล้วนะครับ แต่ครั้งนี้งบน้อยหน่อยนะครับ เพราะเราเอาไปลุยกับตู้โกจิต้าลิงแดงจนหมดแล้วนะ ก็สรุปคือมาสุ่มแค่6 step แค่ครั้งเดียวครับ ก็ตัวที่มีอยู่ในตู้ก็จะเป็นตัวใหม่อย่างโกเทนคูสซูเปอร์ไซย่า3นะครับ ที่เป็นตัวใหม่เลย แล้วตัวรองลงมาก็จะเป็นเบจิต้า and โกคูที่ฟิวชั่นเป็นเบจิโต้ นะครับ ต่อมาก็ซูเปอร์เบบี้2อะไรนะพิไผ่คูฮังที่แบบ ตายเกิดเป็น โกจิต้าซูเปอร์โกจิต้าเนาะแล้วก็โกคูไซย่า3 and เบจิต้าไซย่า2นะครับ แล้วก็จอมมานบู โกคูไซย่า3ส่วนตัว sparking ก็จะเป็นซาตาน มาจินบูกูด จะใช้คำว่าแอร์หรืออะไรดี ต่อเฮอร์คิวลิส แอ็กซิสนะครับเฮอร์คิวหรือซาตานนั่นแหละซาตานจอมันบูนั่นแหละ แล้วก็จอมันบู จอมันบูชั่ว แล้วก็ท่านไคโอชินตัวที่น่าสนใจประมาณนี้ โอเค ไปเริ่มกันเลยครับ สุ่ม 300 เพชรครับ ก็อารมณ์แบบครั้งนี้ผมไม่ได้สุ่มจริงจังอะไรมากครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่สำหรับผมเรียกว่าอยู่แบบกลางๆอ่ะ เป็นความชอบระดับกลางๆอ่ะ มัน เรียกว่าไงดี ผมเป็นสายแบบก็อตคิไม่ก็ฟิวชั่นฟิวชั่นนิดนึงไง ส่วนใหญ่ผมจะอินกับก็อตคิมากกว่าเนาะ ก็ โดโดเลีย <laughs> ยาจิโรเบ้โกคูโอเค ก็ step แรกเกลือกันไปครับ300เพชร ถ้าสุ่มได้ตั้งแต่300เพชรนี่มันก็น่าดีใจนะเนี่ย ต่อไป500ครับ ไปเลย ก็ในตู้นี้ก็มีตัวที่ผมไม่ได้ ยังไม่เคยได้ก็เรียกว่าเยอะอยู่นะทั้งเก่าทั้งใหม่อุ๊ย ดาดภูเขาหิมะ5พอร์ตครับ เอาล่ะจะเป็นยังไงกันนะ ชึกกระซวกทองฟรีเซอร์เลย นี่ปาไปแล้วก็เลดพูครับ แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า โบลี่มาครับ เฮ้ย เวอร์ เอาแล้ว ฟิวชั่นโปตาร่า เอาแล้วครับลุ้นแล้วครับจังหวะนี้ระทึกเลย นานๆทีจะออกอะไรมาแบบนี้เนาะ <laughs> ไม่ได้เห็นนานมากครับ ตี ชอกระจกแตกไหม ไม่แตก ก็การันตี Legend Limited 1ตัวนะครับ Demon King Piccolo GG เอ๊ะ การันตี Legend Limited หรือว่า เฮ้ย จริงปะเนี่ย <laughs> ออกดีใจเกอร์เลยเรา <laughs> ได้ตัวเก่าครับซูเปอร์ไซย่า3โกคู and ซูเปอร์ไซย่า2เบจิต้า <laughs> โอ้โห ดีใจเกอร์เลย <laughs> โทษครับทุกคน ดีใจเกอร์ไปหน่อย สุดท้ายได้ตัวเก่าที่ผมไม่เคยได้ แต่ได้รหัสรอง <laughs> เฮ้ย แต่ถือว่าไม่เกลือครับ ไม่เกลือ ก็โอเค มา ไปเลย ไม่ได้นับด้วยว่าผมโนไปกี่รอบ ครับ ดาดดาวเขียวครับ จากการที่เราดวงหมดกับดาดเมื่อกี้ไปแล้ว ก็บอกแล้วครับ ตัวผมยังไม่ได้มีตัวทุกตัว ก็มันก็เลยแบบไม่สามารถลุ้นได้ว่าจะออกมาเป็นตัวเก่าหรือใหม่ <laughs> อย่างชอบเลย โอ้โอซาลุ้น แต่ถ้าได้เบจิต้า and โกคูจะดีกว่าครับ เพราะว่าผมเล่นตีฟิวชั่นอยู่ มันเป็น6ดาวแล้ว ถ้าได้มาอีกก็จะเป็น1ดาวแดง ถ้าคำนวณไม่ผิดนะ มันจะดีมาก แต่นี้ดวงน่าจะหมดจริงๆละ มาครับ step ที่4ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 กดรอบที่9โอ้ดาวโหลดรัวๆ มันมีตัวอะไรน่าให้อัพดาวนักหนากันครับเนี่ย อุ้ยดาวโหลดนานซะด้วย Super Saiyan Blue and Golden Freezer กับดราก้อนบอลทั้ง7ลูกครับ แล้วก็อยู่ดาวเขียว ถ้าอยู่ดาวแดงกับดาวหิมะ หรืออวกาศมันก็น่าลุ้นนะทุกคน Red Pool ครับ ผมไม่ได้เจอ Rainbow Pool นานแล้วนี่หว่า แต่ไม่หวังมากแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น pool ที่เรียกว่ายากมาก อันนี้ก็ sparking ขึ้น สัก 2-3 ตัว สัก2ตัวเนี่ย1ตัว 2ตัวครับ เป็นตัวที่มีอยู่แล้วด้วยตัวเก่าๆ ตัวที่3โบลี่มีแล้ว ขอตัวอื่นได้ไหม ตัวใหม่ก็ดีนะ sparking นะแต่หมดแล้วละ3ตัว นี่ ปึ้ง ดาว max ไปเลย ต่อมาครับ step ที่5ครับ1 2 3จักรวาลที่7 4 5 6 7นี่ไหนเมื่อมันขึ้นชื่อจักรวาลที่7แล้วก็เอาเลข7ไปเลยครับ อุ้ยมาเวเดินไปแล้วแต่จะเปลี่ยนดาวก็มันทั้ง7ลูกเป็น5พอร์ตครับ สู้ไป ผลสรุปจะเป็นยังไงนะซิลเวอร์พูลครับรอบนี้ สปาร์กิ้งก็แค่ตัว2ตัวละมั้ง ปัง คลิปนี้ก็จะเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าสุ่มแค่รอบเดียวสุ่มแค่เอา step ทั้งหมดมารวมกันก็แค่รอบเดียวเนาะ โอ้โห โอเมก้าชินลอน <laughs> นี่สปาร์กิ้ง2ตัวตามที่คาดครับ <laughs> ซาตานแม็ก ต่อไปครับของฟรีมีราคามาดูกันว่าจะได้ตัวหน้าตู้สักตัวหรือเปล่าสปาร์กิ้งก็ยังดีเพราะอย่างไรมันก็เอามาต่อยอดอะไรนิดหน่อยได้อยู่ นะของฟรีสักทีขอสักแบบ เอาสักตอนไหนดีวะ นึกแป๊บ เอ๊นึกไม่ออก ตอนนี้แหละนี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> ตัวอัพดาวเยอะจริงๆครับ ดาวแดงครับอุ้ยจากโก้ผ่านครับยานอวกาศผ่าน เอาแล้วยังไงอุ้ยโกคูโดนซัดล่วงครับ โกลเด้นพูครับแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่า โบลี่อีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ยโบลี่มา2รอบเลยเอ้ยหลบ เอาแล้วนะเบจิต้า ฟิวชั่นดา เบจิโตบลู พากเองเลยเฟี้ยวเฟี้ยวจัด ก็ Legend Limited 1ตัวมาดูกันว่าจะเป็นตัวอะไรกันครับ ตึง บอกแล้วครับของฟรีมีราคา ตึงเป็นตัวที่มีแล้ว <laughs> นี่ไงอย่าฟิวชั่นไซยะ3เนี่ยมันก็เข้าข่ายไซยะ3นะทุกคน <laughs> นี่ โอ้โห สุดยอด ก็น่าจะหมดแล้วครับ ไม่น่ามี 3,500 เพชรกับตัวที่ได้มาเหรอ ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นตัวเก่านี่ก็คุ้มนะ ถ้าไม่ติดว่าเป็นตัวเก่าก็คือคุ้มมากครับ แต่เสียดายมันเป็นตัวเก่านี่นะสิ เอาล่ะก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะเพราะว่าเพชรไม่ได้มีเยอะแยะมากมายครับ ก็เลยคลิปมันสั้นมาก ก็ถ้าชอบคลิปการสุ่มแบบนี้อีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่องของผมนะครับ ก็ผมก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ลงวันไหนนะ โอเค พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย